กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
ใช่ป่ะจังหวัดตราดอ่ะมันโอ้โหมันเดินทางแบบ ถึงจะขึ้นเครื่องไปยังมันก็เหนื่อยอยู่ดีนึกออกไหมมันมันทั้งวันน่ะมันคืออาจารย์ไม่ได้ไปพักนะสุดท้ายมันก็เหนื่อยทั้งวันเหนื่อยเดินทางเหนื่อยบรรยายแล้วมันแค่ร้อยคนอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยว่ามาขอแคนเซิลแล้วกันไว้โอกาสหน้าถ้าเรามีโอกาสอ่ะมันก็จะได้อยู่แหละแต่ทีนี้ถ้ารวบรวมคนได้สักห้าร้อยอย่างเงี้ยอ่ะมันเห็นประโยชน์มันก็ไปได้อะไรเงี้ยมัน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 ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นอาจารย์ตาย เข้าใจทุกคนอยากให้ไปหมดแหละอาจารย์ เนี้ยอาจจะเป็นไข้อ่ะมันควรจะต้องได้พักด้วยซ้ำไปแต่อาจารย์ป่วยเมื่อคืนไข้ขึ้นสูงมากอย่างเงี้ย อาจารย์ก็ยังต้องตื่นเช้ามาทำงานต่อแล้วเนี่ยตอนนี้ร่างกายก็ยังไม่ปกติหัวก็ยังมีอาการตึงๆปวดๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ร่างกายก็ยังมีความแบบสั่นๆเล็กๆแต่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานมากเพราะว่าเราได้หาหมอเมื่อวานได้กินยาได้อะไรมันก็ดีขึ้นแต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแบบ ไม่ยอมปรับพฤติกรรมใหม่อ่ะโอ้ไม่ไหวนะถ้ายังให้อาจารย์ดันทุลังในการที่แบบว่าจะต้องไปจัดงานไว้แล้วอะไรเงี้ย มันไม่ได้ถ้าอาจารย์ล้มคนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีใครได้ฟังอีกเลยนะทีเนี้ยมันจะไปกันหมดเลยนะจะบอกว่าเอ้ยแค่งานเดียวมันไม่ได้งานเดียวนะมันมีอีกหลายงานที่อาจารย์ต้องไป มันมีอีกหลายงานดังนั้นอาจารย์จึงต้อง สละคนที่ หาคนได้น้อยเกิดประโยชน์นะเพราะเราเราลองจินตนาการอาจารย์ไลฟ์สดนะคนดูอาจารย์เป็นหมื่นคนน่ะกับอาจารย์ไปนั่งไลฟ์อาจารย์ไปนั่งบรรยายคนแค่ร้อยคนใครได้ประโยชน์กว่ากันมันต้องต้องดูแต่ที่อาจารย์ไปเดินทางไปต่างๆนานาในสถานที่เนี่ย เพราะว่าเขารวมคนได้เยอะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ธาตุขันธ์อาจารย์ไม่ไหวแล้วมันก็ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าร่างกายเราเริ่มแย่ เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนเราก็ต้องปรับพฤติกรรมใหม่แล้วเพราะว่าร่างกายมันฟ้อง ร่างกายมันฟ้องแล้วว่าอาจารย์ไม่ไหวเนี่ยตอนนี้ร่างกายมันออกแล้วมันเริ่มมีเริ่มมีไข้หวัดเนี่ยมาเตือนแล้วเริ่มมีการแบบอาการไข้ขึ้นเนี่ยมาเตือนแล้วอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ได้เลยก็เลยว่า เราต้อง save ตัวเองหน่อยแล้วถ้าไม่งั้นเนี่ยเดือนกรกฎาอาจารย์เนี่ยล่วง มันต่อเนื่องเกินงานอาจารย์แล้วจะไม่ได้พักเลย ไม่ได้พักเลยตารางงานมันแน่นมากแล้วมันเช้าค่ำเช้าค่ำวันนี้ก็เช้าค่ำสองงานอย่างเงี้ย แล้วจะไม่ได้พักอ่ะไม่ไหวหรอกตายก่อน ก็เลยอยากให้คนที่อาจารย์ปฏิเสธไปเข้าใจด้วย ว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ไม่อยากไป ทุกที่แหละที่อาจารย์ปฏิเสธอาจารย์อยากไปหมดแม้แต่บางคนรวมคนได้ตั้งเจ็ดร้อยคนนะอาจารย์ยังปฏิเสธเลยตอนเนี้ย เพราะว่าอะไรมันไม่ไหว มันเหลือมันหลายที่สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็จะไม่ได้หยุดนึกออกปะสุดท้ายก็จะไม่ได้หยุดอยู่ดี
สำคัญที่สุด ลูกศิษย์ไม่ให้ไป สุขภาพ
สุขภาพมันสำคัญ
อาจารย์มาก่อน
ใช่ถ้ามันป่วยแล้วมันเตือนอาการมันออกแล้วต้องหยุดต้องฟังต้องฟังร่างกายมันเตือน
มันมีเหตุมันมีเหตุ อืม เราเมื่อก่อนเผื่ออาจารย์ยังไม่อิ่ม
อิ่มแล้ว
แล้ว
อาจารย์ผักแล้วอ่ะ นี่อยู่ติดกับอาจารย์มากี่ปีเนี่ย ไม่รู้เรื่อง
อาจารย์ยังไม่ได้กินนี้เลยอ่ะ
กินแล้ว
รู้ดี
ฟังเสียง
เสียงด้วย โอเปร่า
โอเปร่า
ไม่ได้
ไม่ไม่อยากฟัง
ฟังนี่แม่เอง
อ่ะ
ถ้าอาจารย์จะไป บอกตรงๆว่างานนี้ก็ไม่อยากให้ไปอยู่ดี เพราะยังไงต้อง save อาจารย์ไว้ก่อนเมื่อวานอาจารย์ตอนสุดท้ายขึ้นรถอาจารย์ทราบไหมคะจะเข้าไปด่าอาจารย์เห็นหน้าอาจารย์ตกใจมากคืออาจารย์เป็นแบบนี้แล้วอะ
ใช่เมื่อวานแย่เมื่อวานแย่มาก
เมื่อวานจับแขนแต่แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
พอถึงว่าร้อน
ที่ถ้าการจับแขนอาจารย์ไม่ค่อยร้อนแต่ว่าพอหลังจากกลับบ้าน
พี่ดูอาจารย์ครับไม่เคยไปนอนในห้องอะไรอย่างเงี้ย
จะเอาไปล้างแล้วคุณเอาไปไหนอะ
เอาไปล้างอ่ะพี่มนต์เขาจะล้าง
เอาไปละ เอาไปส่งให้คน มีมีมีตรงนั้นมีนั่นไงหัวโต๊ะ
ถ้าเมื่อวานไม่ไปโรงพยาบาลนะเรียบร้อยวันนี้ไม่ได้มา
ใช่เมื่อคืนจะไข้ขึ้นเมื่อคืนไข้ขึ้น
เมื่อวานถ้าอาจารย์ดื้อรับรองได้เลยวันนี้อาจารย์จะหนัก
ไม่ได้ยากิน
แต่ไม่ได้ฉีดใช่ไหมคะเมื่อวานไม่ได้ฉีด
เขาไม่ให้ฉีด
มันไม่แรงถึงกระทั่งฉีดครับ
ถามนี่ขนาดขนาดว่าหมอบอกว่าอะไรนะไม่ต้องฉีดอะผม สอบสอบหมอบอกเลยว่าเออถ้าจะให้อาจารย์ฉีดอะยาได้ไหมเพราะว่าเพราะว่า
เอาใหม่สิ อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
สอบสอบ
สอบสอบสอบ
stop
นั่นแหละ
มาซอบซอบอะไรล่ะ
ขนาดบอกหมอแล้วว่าเอออาจารย์อ่ะจะต้องบรรยายจะต้องทำงานพรุ่งนี้ขอฉีดเลยได้ไหมแล้วหมอก็เลยบอกว่า
แสดงว่า
stop stop
มันยังไม่หนัก
มันยังไม่หนักแต่ว่ายังไงอาจารย์ก็ต้องหา
หมอบอก stop
อาจารย์อาจารย์บอกว่า
เรื่องหมอหมอเรียนมา
ก็
ไม่ใช่ปัญหา
ตัวร้อนมาก
ปัญหาคือ มันไม่ใช่ที่จะมาฉีดยาฆ่าเชื้อเพราะมันไม่ได้ติดเชื้อ
ใช่
ครับ
ใช่
เราจะไปฉีดทำไมใช่ไหมล่ะคำถาม
ใช่
มันอักเสบ
มันเป็นแผลในคอมันไม่ใช่เป็นหนอง
ใช่
ถ้าเป็นหนองเนี่ยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อ
ฉีดแล้วต้องทานด้วย
ใช่ครับ
ใช่แต่ของอาจารย์มันเป็นแผลในลำคอมันเลยทำให้ไข้ขึ้น
ค่ะ
แล้วแผลมันค่อนข้างใหญ่
ก็เมื่อวานยังบอกคุณแม่อยู่ว่าอย่างของคุณแม่เขาไอเขาไข้ไม่ขึ้นแต่ของอาจารย์รับรองได้ว่าต้องอักเสบพออักเสบแน่นอนไข้ขึ้น
อืม ใช่ใช่
อืม
ได้ยาฆ่าเชื้อมากินไม่ได้ยา
ถ้าไข้ขึ้นนะมันเกี่ยวกับคอแน่นอน
แล้วก็ไม่เป็นอย่างแหลมด้วยเพราะว่าถ้าเป็นอาจารย์ลงไม่ได้แล้วจากรถ
อืม
เพราะเขาเคยเป็น
ใช่อันนั้นมันหนักอะ
ตอนแรกมันจะดูแบบสบายไปได้ไปได้พอสักแป๊บเดียวเองอ่ะมันไม่มันทันทีเลยคือล้ม
อืม มันซุดเลยแป๊บเดียวซุด
อย่างที่แหลมร่วงวันนั้นเนี่ย
ใช่
ใช่ครับ
ช่วงบ่ายไม่ไหวเลยแย่เลย
ก็เป็นมา ก็เป็นมาแล้วล่วงเลย
แต่อาจารย์ใกล้แหลมอะแต่ไม่ได้เป็น
รอด
ก็ถือว่าโชคดี
ตอนตรวจนี่ลุ้นนะ
อืม
ขึ้นมา
พอจะเป็นหรือเปล่า
ขึ้นมาสามสามอย่างมีอะไรบ้างโน ไม่ไม่มีสักอันหนึ่ง
ไม่มีเลย
ถ้ามันเป็นอ่ะมันรู้ได้เลยว่าอาจจะทำงานไม่ได้แล้ว
ครับ
โอ้โหยิ่งถ้าเป็น คิว เอ เหรอ อย่าว่าแต่ทำงานเลยอาจารย์
ใช่
งานทุกอย่าง stop หยุด
สัตว์เลี้ยงยังอยู่ไม่ได้เลย
โทรศัพท์โทรศัพท์ปิดหมดสัตว์เลี้ยงเข้าใกล้ไม่ได้
ใช่
อืม
แล้วคุมโปงอยู่สามวัน
เมื่อวานหมอเขาเขาเขาแลบเหรอ
เดี๋ยวอีกสิบนาที
มันแทงเข้าไปปึ๊บแล้วก็ดึงออกเลยปึ๊บแค่เนี้ย
มันต้องไอ้นี่ป่ะต้ององศาต้องได้
ได้ได้แต่มันแทงเข้าไปแค่นี้ปึ๊บหมุนทีเดียวดึงออกเลยแต่โรงพยาบาลในจิ๊กแทงเข้าไปลึกแบบเกือบสุดก้านแล้วหมุนอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ต้องจริงๆแล้วมันต้องอย่างนั้นนะ
ก็พรุ่งนี้สองวัน
เจ้า
ยี่สิบ
อาจารย์บอกว่ามึงยังไม่เอาออกอีกเหรอ
ไม่เกี่ยว
แต่ก็ไม่เหมือนไม่ได้หยุด
เดี๋ยวนี้ไม่เกี่ยว
มันหมุนอยู่อย่างเงี้ยประมาณนาทีนึงอ่ะไม่ยอมเอาออกอ่ะ
บ้า
จริงโรงพยาบาลในจิ๊กจนอาจารย์เจ็บข้างในอ่ะ
ไม่ได้ว่าอาจารย์นะคะว่าคนที่
ใช่ใช่
มันจะทำให้เป็น
มันเกิน
เขาดูเขาดูเขาดูสารคัดหลั่งนิดเดียวมัน
ไม่จริง
ใช่
ติดมา
ไม่
จริงๆมันนิดเดียวก็ได้แล้ว
ที่ปลายก็นิดเดียวได้แล้ว
ความที่ถูกต้องอ่ะคนที่เป็นนักกายภาพอะค่ะ
ไม่นั้นเขาจะตรวจ น้ำลายได้เหรอ
เขาบอกก็ว่า
มันเป็น
จับไอ้ตรงที่เขาให้จับนะแล้วก็เข้าไปแค่นั้นแล้วกดลง
ใช่แล้วก็หมุนนิดเดียวใช่ออกได้เลย
แล้วก็หมุนสองทีปลด อ่าแล้วก็อีกข้าง
เราตรวจโควิดเราตรวจเองที่บ้านเราหมุนนิดเดียวแทงเข้าไปนิดเดียวยังเจอเลยว่าเป็นโควิดอย่างเงี้ยแต่นี่แบบโอ้โหโรงพยาบาลใส่เข้าไปแล้วหมุนแบบหมุนไม่ยอมออกอ่ะไม่เอาออกจนอาจารย์เจ็บข้างในแล้วน้ำตามันไหลอ่ะมันเจ็บ
แย่
อืมเจ็บมาก
มาก โรงพยาบาลไอ้จิ๊กอ่ะ โอ้โหจะแบบ
เขาเกลียดอาจารย์หรือเปล่า
มึงพากูไปฆ่าจะชัด
อาจารย์ก็อาจจะ
เจ็บแล้วอาจารย์เจ็บประมาณสองวันอ่ะ
โอ้โห
เออเจ็บไปเลยอ่ะแล้วอาจารย์ปกติ
ดีไม่ดีเดี๋ยวไปอักเสบในจมูกอีกยุ่ง
ใช่อาจารย์เป็นคนอดทนอะไรมากนะแต่โอ้โหอันนี้คือเจ็บแบบเจ็บค้างไปสองวันอ่ะ
อันนี้เยอะไปแล้วอะ
ปัด น่าคิดว่ะ
เป็นไม่ได้นะ
มันเกินไป
มันแค้นอะไรอาจารย์
ไม่ได้ตามสูตร
อีพยาบาลน่ะเกลียดกูกูว่า
ไม่ได้ตามสูตรแต่ตามแค้น
เออ
ไม่แค่กดลงคือแจงแยงเข้าไปแล้วหมุนนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะต้องกดลง
แต่เมื่อวานเขากดลงไหมฮะ
กดกดเมื่อวานเข้าไปนิดเดียวเองเพิ่งแล้วก็กดลงนิดเดียวก็ดึงออกเลย
นิดเดียวแล้วกดลง แล้วก็หมุนสองทีเอาออกแล้ว คือมันจะมีปลายด้ามที่จับอ่ะ สุดนี่ก็คือแค่สุดนี้แล้วกดลง
อ๋อ
แล้วก็ตอนใส่เข้าไปในน้ำยาแต่ว่าของเราทำมัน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 ยังหยาบไงแต่ถ้าของโรงพยาบาลอ่ะชัวร์ ดีที่อาจารย์ตรวจโรงพยาบาลมันชัวร์
ใช่
อร่อยอร่อยจากน้ำแข็ง
แข็ง
จากน้ำแข็งใช่บอก อันนี้กินได้ไหมอ่ะน้ำแข็งแช่ผัก
น้ำแข็งนี่ต้องถามพี่
ไม่ได้เนาะ
โอ้ถ้าหมุนอาจารย์ขนาดนั้นนี่เป็นก็ก็ผลักมือแล้วนะ
โหอาจารย์อยากจะผลักมากเลยนะมันมันไม่มันไม่ไหวแล้วจริงๆมันแย่มากตอนนั้นคือมันจะแบบโอ้มันเจ็บแบบเจ็บแบบเจ็บมากอ่ะมันหมุนไม่ยอมมาออกมันหมุนอยู่นั่นน่ะแสดงว่าอุปกรณ์มันไม่ดีหรือเปล่าวะ
อาจารย์ผลัก ไม่มัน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 ตรวจไม่เป็นผลักมือมันออกเลย
ไม่อาจารย์แล้วพี่ติ๊กบอกพี่ติ๊กไหมอะ ว่าสูตร
ตอนนั้นบอกมันหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้บอกมั้ง
ก็ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เจาะเลือด ก็ก็ทำอย่างเงี้ย มันจิ้มเข้าไป ไม่เจอมันก็ไปควานควานอยู่ข้างในเสร็จก็ผลักมือมันเลยบอกเธอไปเรียกพยาบาลที่ เขาจะมีพยาบาลที่แบบเจาะโดยตรงเจาะทั่วโรงพยาบาล
ใช่ บางคนมันหาเส้นไม่เก่ง
ไปเรียกเขามาเลยมีค่าใช้จ่ายเพิ่มฉันไม่เอาเธอไปเรียกเขามา
มันตลกนะบางทีเหมือนแบบว่าเขาไม่เก่งอ่ะอาจจะเคยเจอเหมือนกันแบบว่าเอาเอาเข็มไปแบบไปแบบไปพลิกอ่ะแล้วเราเจ็บไง
ไม่เก่งแล้วจะจะพยายามทำอยู่ใช่จะพยายามจะ แทนที่จะเอาออกแล้วก็ตบตบหาใหม่หรือเปลี่ยนข้างทำไมจะต้องมาพยายามอย่างนี้ด้วยอ่ะ
เออ
โอ้โหพี่นะเมื่อก่อน
แล้วคนไข้ก็เจ็บไหม
อาจารย์มาก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้นิ่มอย่างนี้นะคะ
เข้าใจหน้าเราร้าย <laughs> เป็นคนหน้าร้ายมากคุณแก้ว
แหลม
อาจารย์อาจารย์คิดเหมือนผมเลยฮะ
อาจารย์แหลมยังมีไข้กับมึนหัวอยู่เลยครับ
นั่นแหละยังไม่หายดีเลยเนี่ย
แต่ว่าแทบไม่ไอแล้วไข้หวัดรอบนี้ดุมาก
ใช่ใช่สายพันธุ์เอ
มันเอมันร้าย
นี่แหละมันรีบบอก
มันแรง
มันตัวแรงอยู่แล้ว
อ่ะพี่
ครูเอบอกไปเลยไม่ครบห้าวันอย่ามาคุยกัน
ใช่มันไม่หาย
ห้าวันแล้วยัง
โอ้
ง่ายๆหรอก
ไม่ดีง่ายๆหรอก
อันตรายนะเนี่ย งั้นหนูเป็นโรคหัวใจด้วย
ใช่สายพันธุ์เอมันไม่ดีมันมันเยอะมัน
แม่นั่งคุยแต่มัน
แล้ว
มันแรง
เหงา
แล้วมันติดได้ด้วยทะเลเงี้ย
หน้าร้าย
ดีดีแล้วที่เขายัง
หน้าร้ายแต่แต่แต่
อยู่ในห้องอะ
ครับ
ว่าข้างใน
มีแม่คอยส่งข้าวส่งน้ำอยู่
ข้างในงดงามไงแม่
แล้วถ้าคนเป็นโรคประจำตัวก็อันตรายใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
อะไรไปกิน
ใช่ มีอะไรซื้อไปฝากแหลมบำรุงมาได้ปะวะช่วงนี้ที่ช่วยทำให้
เอานี้ไปกิน
ทานอะไรไม่ได้ค่ะ
มันแบบสบายตัวขึ้นอ่ะ
คือมันไม่อยากทานก็เป็นมาแล้วอะไรก็ไม่
ไม่
อะไรก็ได้ที่เป็นน้ำกระดกกระดกเข้าไปอ่ะ
ได้
หายากอยู่นะอาจารย์กว่า
หายากอยู่
ตังกุยได้ไหม
จะหาย
ก็น่าจะได้อยู่
พี่จียอน
ได้
บ้านเขาอยู่ไหน
สั่งตังกุยไปส่งที่
ได้ได้เดี๋ยวผมจัดการให้
ให้ให้แหลมหน่อยเออ
บอกให้เขาทั้งขวดเลยนะ
ต้องถามแม่แตนก่อนเขาส่งอะไรไปให้บ้างแม่แตนเขาให้พี่ป๋องส่งทุกวันนะอาจารย์
เอาส่งให้แหลมใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองดูก่อนเพราะว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะพี่คนพี่เหมียวที่ขนควายอ่ะนั่นก็ส่งอาหารไปให้แหลมทุกวัน
อ๋อเหรอโอ้ขอบคุณมากเลย
ครับ
โอ้นึกว่าขยัน
อาจารย์น่าร้ายมากเลยเหรอคะ
แต่นั้น แต่นั้นจะเป็น
น่าร้ายใช่เราเป็นคนน่าร้ายมาก
โอ้
ร้ายกาจมากเลยเหรอ
โห
คืออาจารย์เห็นหน้าใครอาจารย์รู้เลยว่านิสัยเป็นยังไง
ร้ายมากครับ
ใช่
ผมว่าร้าย
เห็นปุ๊บรู้ปั๊บ
ไม่แต่ไม่รู้
แต่อยู่ที่ว่าจะเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดไหน
นี่เปลี่ยนแล้วนะอาจารย์
แต่เห็นหน้ารู้เลยเออ
หน้ามันเรามา
กินยายา ไอ้นั่นยังไม่ได้กิน
ยาอะไรครับ
ยาโรงพยาบาลไง
ไม่มี
ไทลีนอนอะไรอ่ะ
ไทลินอนแปดร้อย
เออไทยเลย
อาจารย์กินเลยใช่ไหมครับ
แปดชั่วโมง
ไม่ง่วงแน่หรอครับ
ไม่ง่วง
ไม่ง่วงไม่ง่วงมันไม่ใช่ยานี่
ใครบอกกินไทลินอนแล้วง่วงเม็ด
เม็ดเดียวใช่ไหม
ไม่ง่วงไม่ง่วง
เดียวค่ะ เก้าโมงครึ่งไปละไปล่วงหน้า
ปรากฏ นั่งฟังดีๆอาจารย์
ไม่ไม่ง่วง
หลับกลางอากาศ
กินอีกทีห้าโมงเย็นครับ
นี่เก้าโมง
ไม่ไทลีนอนมันไม่มันไม่ง่วงอยู่แล้ว
กินอีกทีเก้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นกินอีกที
เก้าโมงครึ่งตอนนี้ แปดชั่วโมง แล้วครึ่งหายไปไหน อ้าวอาจารย์บอกหน้าเราร้ายอยู่ไม่พูดก็ได้
ห้าโมง <laughs>
แปดโมงครึ่ง
คนนี้อาจารย์ชอบแหย่ชอบ
เย่ให้กระตุ้นอารมณ์ใช่ไหม
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอาจารย์ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอโทษเดี๋ยวนี้
ถ้าผมเป็นพยานพี่หมีชอบแกล้งผมเป็นพยานได้
ขอโทษครับ
ใช่
ได้
เห็นไหมอาจารย์
ต้องเดี๋ยวอีกห้าทีเราต้องไปนะครับอาจารย์
ก็มีพยานนะคะอาจารย์
เดี๋ยวให้พี่มนต์แวะซื้อเขาคุยให้ครับอาจารย์
เออ
เพราะเราต้องไปที่บรรยายก่อน
ตลก
ตอนที่ไปอบจก่อนหรือว่าอบจก่อน
อบจครับ จากห่างจากตรงนี้สิบสี่นาทีครับ
อืมนี่มันมันหญ้าปลาดุกแล้วนั่นน่ะโตขนาด
เอาเร็วเดี๋ยวหลวงหลวงพ่อให้พรเร็วๆรีบเก็บ
อุ้ย
นี่ซื้อแบบปลาที่ไม่มีหัว
ยังไงก็มองเหมือนงานวัดไง
ที่เขาเตรียมจะเอาไปทำเป็นแว่นๆน่ะ
นี่ไงกำลังเคลียร์กำลังเคลียร์อยู่ใส่ถุงไง
ไม่นี่ไงที่ เขาให้ใส่ถุงกลับบ้านอะมามาวัดอะเออ อ่าใช่
แม่กันอ่ะ
ไอ้เจ็ดของถุงพอไหมถุงพอไหม
เอาสำรับจากพระมาแล้วไงแล้วก็มาตักใส่ถุง
เอามาแบ่งเลย ตักเชกตักเชก
ใช่เลย
ให้เอากระเป๋าขาวให้อาจารย์หน่อยแปรงฟัน
เหมือนมางานบวช
พี่หมีกระเป๋าขาว
อาจารย์ครับที่นี่เป็นน้ำบาดาลไปที่ที่ อบจดีกว่าครับอาจารย์
เพราะมันจะเยอะหรือเปล่า
ไม่เยอะหรอกครับไม่เยอะหรอกไปเถอะ
ไม่เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้โหคนดูอะไรเนี่ยเก้าร้อยกว่าช่องพี่จียอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่จินดาสวัสดีครับ สวัสดีครับว้าสวัสดีครับอาจารย์เบอร์
คุณจียอน
ยินดีโอ้โหดีใจด้วยนะอาจารย์อาจารย์เบอร์
คุณจียอน
คลิปสองล้านกว่านะ
ยอด พี่อิ่มมากสองจาน
ตัวกลม
คุณห่อคะ
อุ้ย นี่ผมไม่ได้เอานะพี่เขาให้นะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าใจผิด ผมไม่ได้ผมไม่ได้เอานะ แอดปัดทนทานพี่ชมหรือหรือเป็นห่วงหรือยังไง
เดินไปไหนเดินไปสิ
ไหนอะ
นู่นน่ะเดินเข้าไปในป่าแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเนี่ยแล้วผมถือเนี่ยเขาเข้าใจผิดว่าหรือว่าขโมยกลับบ้าน
เดี๋ยวตามอาจารย์ก่อนนะ อาจารย์เดินไปในป่าแล้ว
อาจารย์เข้าป่า
อาจารย์เข้าป่าแล้ว อาจารย์เข้าป่า นี่อาจารย์เดินชมสวน ทาบกิ่งค่ะอาจารย์ เนี่ยแม่เพิ่งตัดยอดไปเดี๋ยวเดี๋ยว
รอบที่แล้วอาจารย์ได้สีอะไรไป
สีขาว
แล้วสีทองอ่ะ
นี่อยู่บนต้นนี่ไง
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังไม่ได้
อาจารย์ชอบสีทอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้เลย เหมาไหมล่ะหรือว่าไงอาจารย์
เอาไปปลูกไหนก่อนนี่กูก็ยังไม่ได้เลย
<laughs> ซื้อเตรียมไว้ก่อนไง
ผมก็ยังไม่ได้ถม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้เพราะว่าเขาทำเรื่อยๆไปจะจัดการที่ให้เรียบร้อยก่อน
ตรงนี้ก็ได้มั้ย
อาจารย์บอกคุณผมเป็นล้าน
เดี๋ยวใช้น้ำนี่ไง
เอาได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวไปไป นี่ อ่าดูทุกคนนะคะดูนี่กำลังกำลังเอ่อห่อข้าวกันใหญ่เลยเนี่ย
เออผสมใหญ่
ลืมชิมต้มยำกันเลย
ทำอะไรกันน่ะ
ทำที่เห็นนะคะ แบกกลับบ้าน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขนกลับบ้าน
กลับบ้านใช่ไหม
ฝากแต่ให้โมนะโมเป็นหลักฐานอยู่เนี่ย
เป็นหลักฐานใช่ไหม
แม่
อีห่ออีห่ออีห่อ อีห่ออีห่อ
ไม่พวกพวกพี่เอาไปนู่นน่ะเดี๋ยวไปช่วยงานอาจารย์
จะได้
มารวมมารวมเลย
จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องกินมันมีลาบอีกนะยังเหลืออยู่เนี่ยเอาไป
เต็มนั้นน่ะลาบนี่เต็มน้ำปลาร้า
ไม่ลืมค่ะเดี๋ยวหนูตักไว้ให้เลย
เออใส่ไปเลยพี่
แกงมาอีกไหมกล่อง
พี่จียอนอาจารย์เดินไปในนี้เหรอ
อาจารย์เข้าห้องน้ำไป
แล้วไปดูอาจารย์ที่
อาจารย์ไปไหนแล้ว
เข้าไปในป่าแล้ว
น้ำไหน
เข้าไปในป่า
นู่นนู่นกระติกแดง
ไอ้แล้วถุงล่ะ
โน้นอาจารย์แปรงฟันอยู่ตรงโน้น
คนตัวจ้า ทุกคน
ต้มยำไม่ได้ตักมา
เรียบ
ตักไป
อ่าอาจารย์ดีขึ้นแล้วค่ะอาจารย์ดีขึ้นแล้วค่ะ
ตักแล้วตักแล้ว
เดี๋ยวต้มยำหนูเทใส่ถุงไปเลย
ต้มยำตักแล้วเดี๋ยว
เราเอากล่องไปใส่
อาจารย์บอกว่าให้เตรียมตัว
เตรียมตัวเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวช้า
ไม่เป็นไรใครไปก่อนได้เลยใครเก็บก็เก็บอยู่นี่ไปไปก่อนได้เลย
ใช้สแลบใช้สแลบใช้แลบไหมสแลบ
มีฝาอยู่ค่ะ
มีฝาอยู่มีฝาอยู่
น้องปัด
จ๋า
ไหนต้มยำ
ด้วยไหม
เอาจ้ะ ชี้ให้อะไรครับ
มีลาบมีนะเป็นกำมังเลยนะ
อาจารย์ไงอาจารย์ ว่า
กินตอนเที่ยงดิ
เนี่ย
เพอเจอร์เนี่ยกุศลกรรมบทสิบ
เต็มกะละมังเลย
นั่นแหละเพอเจอร์
ตักเลยตักเลย
ไม่ผิดไปนะแล้ว
อย่า
เพราะว่า
วิ เป็นกะละมัง
เอ้ยก็จะให้ใส่ถุงไง
นี่ไง
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อาจารย์ไหม
แค่ไม่ได้
ใส่กล่องดีกว่า
อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ไปอุ่นกินอีกนี่ไง
อืม
พี่ขาดมะม่วงกับไอ้น้ำน้ำกะทิอ่ะ
ข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวในกระติกอ่ะ
เอาข้าวเหนียวไปอีกเอาข้าวเหนียวใส่กล่องไป
นี่ดูสิลาบ
ก่อนนะ ห่อข้าวเหนียวอีกสิข้าวเหนียวน่าจะไม่พอ
ข้าวเหนียวอยู่นี่
ข้าวเหนียวอยู่ในกระติกอ่ะ
มาเลย
ไม่จะยกกระติกไปเลยวะยกกระติกไปเลย
ในกระติกมีอะไรพี่
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
โอ้
แล้วก็กระติบเราเหรอกระติบ
โอ้ยอย่าหูอย่างนั้นแรงมันแรงไป
ทำโคตรเยอะเลย
เป็นกระติกเป็นกระติก
ไม่ได้ไม่ได ไม่ได้คือว่าต้องจัดเต็มไว้ก่อน
อันนี้ไปวางตรงไหนลูก
กระจุกกระติก
โอ้นี่ยุบไปหน่อยเดียว
นี่ยกไปอีกยกไปอีก
แม่เดินดีๆเด้อ
ขนาดนี้พี่ก็ยังกลัวว่าจะไม่พอกันกินเลยนะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวพาไป
อาจารย์บอกเตรียมตัวไป
อร่อยมากอิ่มมาก
ไปไปก่อนเลย
ไป
ปัดไปก่อนปัดพี่หมีไปก่อนได้เลย
ต้มยำอะไรวะไม่มีน้ำมีผ้า
มันเริ่มสิบโมง
แล้วก็เอานี่กินก่อนแล้วเนาะเหลือ พอแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์จะไปบรรยายที่
อาจารย์เล่นแมวอยู่
ย้อนตักในหม้อให้
อาจารย์
ไปอะไรอาจารย์เล่นแมว
อาจารย์อาจารย์จะอุ่นกินพรุ่งนี้
อาจารย์เล่นแมวอยู่อาจารย์เล่นแมวอยู่ นี่อาจารย์อยู่กับแมวอยู่นะเนี่ย นี่ไงถุงเนี่ยตักเลยตักเลย
เพราะว่าอาจารย์จะอุ่นกินที่ที่ แยกให้อาจารย์ต่างหากนะที่แบบว่าให้อาจารย์ไปอุ่นกินพรุ่งนี้
น้องแมวน้องแมว
ย้อนไปจางไปเนี่ย
เอาถุงแน่
ถุงนั่นไงพี่สนถืออยู่นั่นน่ะ
พี่เห็นยางไหม
ยางอยู่อาจารย์ตอนนั้นโดนรถเหยียบ
ฮะ
โดนรถเหยียบคางมันนั่นน่ะ
แมวเหรอแล้วไปหาหมอป่ะ
หรือไม่มีตังค์
จะไปได้ยังไงล่ะ
มันมีวิบากของมันในยอนบอก
เออหนูก็ดู
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันก็
อาจารย์ไปดูสิ
ป้อนข้าวป้อนน้ำ
มันหนูก็ป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยามันทุกวันนั่นแหละ
แล้วมันอยู่ยังไงอ่ะ
ไม่หนู
มันก็ร้องเหงาเหงาอ่ะ
ไอ
ตัวที่อาจารย์
ไอไอตัวที่ว่าอาจารย์บอกว่ามันอ่องอ่องอ่ะ
เนาะ
โอ้ยแล้วมันป่วยอย่างนี้เหรอเนี่ย
เจ็บ
ใช่มัน
พาไปหาหมอเถอะไปเดี๋ยวจะจ่ายให้ไป
อุ้ยอาจารย์มันจะแพงนะสิ
เออเอาไปเถอะสงสารมัน
เดี๋ยวมีคนช่วยช่วยจาคะค่ารักษาเดี๋ยวพี่บาร์บี้ช่วย
อันนี้ห่อไป
เธอก็ไปโพสต์
ไม่ไม่โพสหรอกไงโพสอะไรในกลุ่มไหนอ่ะ
ในกลุ่มอ่ะ ในกลุ่มก็ได้กลุ่มแอดมินก็ได้
อาจารย์มันจะแพงหนูก็ดูแลมันได้อยู่
มันจะมันมันมันหักนะเธอ
มัน มันไม่ มันไม่ไหวไงเผื่อไปดูไปดูก่อนว่าเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็ได้อย่างน้อยก็รักษาเบื้องต้นไปก่อนได้แค่ไหนก็แค่นั้น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยกันเนาะเดี๋ยว
มันหักไงเธอ
พาพาไปด้วยกันเนาะ
อ่ะ
สังกุงไม่ได้มาเหรอมาค่ะนี่
มา
ไม่เอาเหรอ
อ่า
ขอน้ำจิ้มมานี่หน่อยจีขอน้ำจิ้มนี่ไงตรงครัวนู่นน่ะ
นั่นไงนั่นไงน้ำ
พี่เบน
จ้า
ไปเร็ว
ไปก่อนได้เลยนะเดี๋ยวหนูอยู่เก็บเดี๋ยวหนูอยู่เก็บ
ของน้องปัดฝากไว้ก่อน
เอาอันนี้อ่ะ สงสารมัน
แล้วก็มีต้มด้วยนะเดี๋ยวของอาจารย์พี่สน
เออ
ของอาจารย์
อาจารย์เขาก็มีเมตตาเนาะ
ย้อนอันนี้จะเอาให้อาจารย์หรือเปล่าอ่ะ
เนี่ยเนี่ยหมูน่ะ
พี่เบนไปก่อนได้เลยนะเดี๋ยวเออเดี๋ยวหนูเก็บกันเองเดี๋ยวอันนี้จะกำลังจะมูฟแล้วนะคะเดี๋ยวจะตามอาจารย์ไปที่
นี่ไงนี่ไง
อบจนะคะทุกคน
แล้วไอเนี่ยหมูค่ะ
อันนี้อาจารย์รับประทานแล้วก็แอดมินรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วตอนนี้ก็เรากำลังห่ออยู่นะ
เชมห่ออยู่นะครับเชม
ห่อนี่พี่ชะเอมเขาห่ออยู่นะ
เชมเอาหม้อมาห่อเลยครับ
ผ่านที่ไปกันนะ
ย้อนที่ช่วยจากค่าอาหาร
อุ๊ยไม่ได้ อุ๊ย เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไปเจอกันนะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ ย่าง
ยางอยู่นั่นน่ะถุงถุงวางตรงนู้นน่ะ
จะพอหรือเปล่าไม่รู้
ไหน
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อันไหนลาบของอาจารย์น่ะ
ไม่อยู่
อะไรอ่ะ ในนู้นแล้ว
เอาชะแอมอุ้ยเธอไปที่อบจ
จ๋า
ไปเดี๋ยวหนูตามไปที่หลัง
หนูไปด้วยกันหมดเลย
ไม่แล้วอันนี้มันจะเป็นไรเปล่า
เดี๋ยว
เนี่ยใส่ตู้เย็นอ๋ออันนี้เอาไปกิน
อุ้ยนี่ข้าวเหนียวด้วย
อันนี้จะเอาไปเอาไปกินที่ไหน
ที่เอาไปกินแหละก็อุ้ยบอก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปที่หลังเดี๋ยวเอาตามไปที่หลังพี่ไปก่อนเลยเดี๋ยวหนูตามไปนะ
เอาตามไป
นี่ไปแล้วไปแล้ว
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้ข้างในจะหาย
อุ๊ยทุกคนดีใจมากเลยอะดูดิวันนี้รู้สึกอบอุ่นเลยอาจารย์ไปแล้วนะ นี่